เห็นรอยยิ้มของเขาทำให้เรามีแรง ผลักดันมีกำลังใจในการที่จะทำงานพัฒนาโรงเรียนพัฒนาชุมชนพัฒนาเด็กๆนักเรียนต่อไปครับ ผมนายวิญญู ทาจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหลุบโพตำบลตลาดแร้งอำเภอบ้านเขว้าจังหวัดชัยภูมิมีนักเรียนจำนวน สี่สิบเอ็ด คนจากการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนที่มีฐานะยากจน ผู้ปกครอง ไปทำงานต่างจังหวัดโดยอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย เป็นคนชอบแล้วก็ศรัทธาใน ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงโดยเฉพาะพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า จึงได้เรียนรู้ ศึกษาด้วยตนเองและได้เข้ารับการอบรม เพิ่มเติมที่ศูนย์ปราชญ์ศาสตร์พอเพียงบอกเล่าก้าวตามจังหวัดชัยภูมิ จึงได้นำความรู้เหล่านั้นมาจัดการเรียนการสอนบูรณาการให้กับนักเรียนในโรงเรียนของเราอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมาครับช่วงบ่ายของทุกวันก็จะมีกิจกรรม ทำแปลงผักอินทรีย์ ทำแปลงนาอินทรีย์ การ เลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ การเพาะเห็ดนางฟ้า ทำให้เราได้เห็นว่าเด็กมีความอยากเรียนรู้ เห็นรอยยิ้ม เห็นความตั้งใจ เห็นความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ แล้วเขาก็ต่อยอดเอาไปทำในครัวเรือนในบ้านของเขาได้ด้วยครับ อยากจะปลูกฝังในเรื่องของคุณลักษณะพึงประสงค์ โดยเฉพาะเรื่องของความดีคุณธรรมและความพอเพียงครับ เนื่องจากโรงเรียนบ้านหลุบโพเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ขาดบุคลากร แล้วก็นักเรียนมีจำนวนน้อยในเรื่องของงบประมาณบุคลากรเราก็จะประสบปัญหาในเรื่องนี้แต่ในความขาดแคลนนั้นเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงาน จากชุมชนที่เห็นความตั้งใจของเราที่เราได้ทำงานในเรื่องนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านอสมผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเราได้รับความเมตตาจากเจ้าวาดวัดศรีมหาโพธิ์ ที่เข้ามามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมกับเราทุกครั้ง ซึ่งโรงเรียนของเราก็จะจัดกิจกรรมในเรื่องของบวรก็คือบ้านวัดและโรงเรียนมีกิจกรรมร่วมกันบูรณาการร่วมกันในทุกๆเรื่องครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โรงเรียนบ้านหลุบโพได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษานำร่องโครงการอารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอดตามแนวพระราชดำริ ในวันที่ ห้า ธันวาคมปีนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนจะมีกิจกรรมทาสีรั้วโรงเรียนเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์กิจกรรมที่สองก็เป็นกิจกรรมเอามือสามัคคีในส่วนของโรงเรียนอารยเกษตรจะมีกิจกรรมขุดคลองไส้ไก่ปลูกป่าห้าระดับทำฝายชะลอน้ำทำปุ๋ยชีวภาพแล้วก็จะทำระเบียงน้ำอยากให้เป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน ให้ชุมชนให้หน่วยงานมีส่วนร่วมเข้ามาเรียนรู้ ในส่วนที่เราดำเนินการในเรื่องของโคกหนองนาครับ เราเห็นเด็กๆได้มาร่วมกิจกรรม เราก็มีความสุขเหมือนกันเห็นรอยยิ้มของเขาทำให้เรามีแรง ผลักดันมีกำลังใจในการที่จะทำงานพัฒนาโรงเรียนพัฒนาชุมชนพัฒนาเด็กๆนักเรียนต่อไปครับ ความรู้สึก สำหรับการทำงานอย่างต่อเนื่องแล้วก็อย่างหนักที่ผ่านมาทำให้เรามีความ มีความภูมิใจมีความสุข แม้ แม้เราจะเหนื่อย แต่เราก็มีความสุขในการทำงานครับ
ทุกอย่างเรามองเด็ก เป็นที่ตั้งเป็นศูนย์กลางครับ ไม่ได้มองตัวเราเลยเหนื่อย เหนื่อยมากจนบางวันผมท้อ นอนคิดอยู่ว่ากูทำอะไรนักหนาวะเนี่ย แต่เมื่อเมื่อนึกถึงพระองค์ท่านก็บอกว่า พระองค์ท่านเหนื่อยกว่าเรา เยอะมาก แค่แค่นี้คือไม่ถึงเที่ยวท่านเลย เจ็ดสิบล้านคนที่ท่านทำ สี่พันกว่าองค์การที่ท่านทำ ทำไมท่านทำได้ เราทำแค่นี้ ทำไมทำไม่ได้ ก็ก็เป็นแรงให้เราได้ ยืนหยัดแล้วก็ทำตรงนี้แล้วก็จะทำต่อไปจนกว่า จะหมดลมหายใจครับ